ช่วยมะ งานของข้าล่ะ
เป็นอะไรไป
ความลับก็คือความลับ
เป็นอะไรไป
งานของข้าล่ะ
ท่านต้องการรู้อะไรล่ะ ความลับก็คือความลับ
ตามสบายนะ
เป็นอะไรไป
ข้าจะเป็นกำลังให้กับท่าน
เริ่มที่ไหนกันดี อย่ามาขวางข้านะ
งานของข้าล่ะ
รีบเข้าหน่อย
ฉันต้องการให้ข้าช่วยไหม
รีบเข้าหน่อย
ท่านต้องการรู้อะไรล่ะ
เริ่มที่ไหนกันดี
ตามสบายนะ
พลังแห่งเทพพระอาทิตย์ ท่านต้องการรู้อะไรดูถูกข้านะ
งานของข้าล่ะ
เริ่มกันเลย รีบเข้าหน่อย
ท่านต้องการรู้อะไรล่ะ
รีบเข้าหน่อย เริ่มกันเลย
งานของข้าล่ะ
ท่านต้องการรู้อะไรล่ะ
อะไรอีกแล้วทีนี้
ท่านต้องการรู้อะไรล่ะ
ท่านต้องการให้ข้าช่วยไหม
เริ่มกันเลย